ห้า เนตรปีศาจสีม่วง และในเวลาไม่นานความตายจะคืบคลานมา อัญมณีที่แข็งแกร่งที่สุดยังสูญเสียประกายด้วยการกัดกร่อนของพิษยันพญายม นี่มันคืออะไรกันแน่ เป็นแสงออกมาได้ด้วยเหรอ กระดูกวิญญาณ
กระดูกวิญญาณเป็นสมบัติล้ำค่าแต่ก็ต้องเลือกให้เหมาะกับตัวเองถ้ายังไม่รู้คุณสมบัติของมันแน่ชัดอย่ารีบหลอมรวมถ้าไม่เช่นนั้นอาจสูญเสียกระดูกวิญญาณหนึ่งในหกไปโดยไร้ประโยชน์
เนตรปีศาจสีม่วง
พี่ พี่
ฮะ
เฮ้ย
อืม
โอ๊ยว้ายเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ฮะ อืมอืมอืม อืม อืม
ฮะเออ
เฮ้ย
เออฮะ เออเสี่ยวอู เสี่ยวซานดีขึ้นแล้วหรือยัง
เขายังไม่ตื่นแต่ว่าลมหายใจเป็นปกติแล้วคงไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ
อ๋อ งั้นก็ดี ข้าไปกินข้าวก่อนนะ อ๋อจริงสิอาจารย์บอกว่าถ้าเสี่ยวซานตื่นแล้วให้ไปพบอาจารย์ด้วย
ค่ะ
อืม
ฮะ
ข้าไม่เป็นไรแล้ว
อืม
ไปหาอาจารย์ก่อนนะ
เฮ้ย
อืม
อาจารย์เข้ามาแล้ว
อืมอืม มานั่งก่อน เมื่อวานมีคนลอบทำร้ายเจ้าใช่ไหม เล่ามาให้ข้าฟังอย่างละเอียด
เป็นสือเหนียนจากชางฮุย
ปีศาจฝันร้ายสือเหนียนเหรอ
ใช่ครับ
เขาปล่อยเจ้ากลับมางั้นเหรอ สือเหนียนเป็นคนโหดเหี้ยมมาก ด้วยวิญญาณยุทธพิเศษของเขา ไม่ว่าฝั่งตรงข้ามจะต่อสู้หรือถอยหนีล้วนยากจะสำเร็จ
เขาตายแล้ว ตายด้วยยันพญายม ข้าได้กระดูกวิญญาณของเขามาด้วย
เอาออกมาให้ข้าดูสิเร็วเข้า เมื่อเจอกระดูกวิญญาณเจ้ายังไม่ลืมสิ่งที่ข้ากำชับไว้ ไม่ได้ดูดกลืนมันทันที ทำให้เห็นว่าจิตใจของเจ้าอยู่เหนือคนธรรมดาแล้ว ข้าก็สบายใจที่จะให้เจ้าจบการศึกษาหลังเสร็จสิ้นการประลอง ส่วนเรื่องของสือเหนียน ห้ามเจ้านำไปบอกใครเด็ดขาด แม้แต่เจ็ดประหลาดแห่งสือไลเคอร์และฟู่หลันเต๋อ
ครับ
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
สือเหนียนหายตัวไป เรื่องนี้เจ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย กระดูกวิญญาณก็เช่นเดียวกัน เข้าใจหรือเปล่า
อาจารย์คุณสมบัติของกระดูกวิญญาณนี่คืออะไรเหรอครับ
กระดูกวิญญาณนี้น่าจะเป็นพวกอัญมณี เหมาะกับวิญญาจารย์สายช่วยเหลือและพวกมิติมายา เพราะงั้นมันไม่เหมาะกับเจ้า ถ้าหากเป็นไปได้ใช้มันแลกกระดูกวิญญาณที่เหมาะกับเจ้า
แล้วกระดูกวิญญาณไหนถึงจะเหมาะกับข้าเหรอ
กระดูกวิญญาณสายพืชและสายพละกำลัง กระดูกวิญญาณสายพืชนั้นเป็นประโยชน์ต่อเจ้าอย่างชัดเจนส่วนกระดูกวิญญาณสายพละกำลังจะช่วยเพิ่มพลังให้ทำให้เจ้าทนรับแรงกดดันได้มากขึ้นและช่วยเตรียมพร้อมสำหรับวิญญาณยุทธที่สองของเจ้า
เราจะแลกเปลี่ยนกระดูกวิญญาณได้เมื่อไหร่เหรอครับ
อย่าใจร้อน กระดูกวิญญาณเป็นเรื่องอ่อนไหวในแวดวงวิญญาจารย์ ถ้าภูมิหลังของเจ้าไม่มีอำนาจแข็งแกร่งมากพอแล้วก็ไม่เพียงเปลี่ยนกระดูกวิญญาณที่เหมาะสมไม่ได้ เจ้าอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตก็ได้
เมื่อเร็วๆนี้ที่สนามประมูลเทียนโตมียามถูกฆ่าสมบัติหายไปที่ศพไม่มีบาดแผลฉกรรจ์แต่ดูแล้วคงทรมานก่อนสิ้นใจ คิดว่าเป็นฝีมือของสือเหนียน
จะบอกว่านี่เป็นสินค้าจากสนามประมูลที่ถูกขโมยไปเลย จะคืนกระดูกวิญญาณให้สนามประมูลไม่ได้ไม่งั้นเรื่องยามถูกฆ่าและสินค้าที่ถูกขโมยจะโยงมาถึงเจ้า การตายของสือเหนียน ก็อาจจะมีการสืบสวน วันนี้เรื่องกระดูกวิญญาณให้ถือว่าไม่เคยเกิดขึ้น
ได้ครับอาจารย์
ถ้าหากพ่อเจ้ายังอยู่แล้วก็ ไม่มีใครทำร้ายเจ้าได้หรอก เจ้าอาจจะได้รับการหนุนจากสำนักเฮาที่ เอาละ เราไปปรึกษาการประลองรอบต่อไปกันก่อนเถอะ ข้อมูลผู้ประลอง
เฮ้ อืม อืม
อ๋ออ๋อ
ฮะ อ๋อ
อ๋อ
มาแล้ว
เสี่ยวซางเจ้าเป็นยังไงบ้าง
ข้าไม่เป็นไรแล้ว
อาจารย์ใหญ่ คู่ต่อสู้สื่อไหลเคอร์ในรอบนี้กำหนดแล้วเหรอครับ
อืม คู่ต่อสู้รอบต่อไปของพวกเรา คือโรงเรียนอัคคีโชติ
โรงเรียนอัคคีโชติหนึ่งในห้ามหาธาตุเหรอเหมือนกับโรงเรียนเกราะคชสารนั่นน่ะเหรอ
อืมเหมือนกับที่ข้าคาดไว้ ทีมระดับสูงเริ่มเอาจุดแข็งมาอุดรอยรั่ว ดูจากข้อมูลแล้ว สมาชิกทีมโรงเรียนอัคคีโชติมีพร้อมทั้งสายโจมตีโจมตีว่องไวควบคุมรวมทั้งสายช่วยเหลือด้วย การประสานของพวกเขายอดเยี่ยมแน่
อ๋อ ความแข็งแกร่งของพวกเขาเกรงว่าจะสูงกว่ากรอบพุทธศาสตร์ด้วยซ้ำ
ทำเท่าที่ทำได้สละสิทธิสนามนี้ดีกว่าอย่าฝืนต่อสู้ไปเลย ยังไงซะ ก็เป็นแค่รอบคัดเลือก
อ๋อเออคือ
โรงเรียนอัคคีโชติจะแข็งแกร่ง เราก็ควรลองกันสักตั้ง
ถึงจะแพ้แล้วยังไง พอเราโรงเรียนสื่อไลเคอร์กลัวซะที่ไหน
ชินหมิง การประลองนี้มอบให้เจ้าบัญชาการ
ท่านวางใจได้อาจารย์ใหญ่
อาจารย์ครับ ท่านจะไม่นำทีมต่อแล้วเหรอ
ข้ายังคงทำหน้าที่นำทีมต่อไป แต่การประลองโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงครั้งนี้มีทีมเข้าประลองจำนวนมาก จะศึกษาแต่ละทีมต้องใช้เวลา ข้าจึงเชิญฉินหมิงมารับตำแหน่งรองผู้นำทีมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ ช่วยกันวางกลยุทธ์ในการต่อสู้
อ๋อต้องรบกวนอาจารย์ฉินหมิงแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสมัยที่ข้าเป็นนักเรียนไม่เคยร่วมประลองสนามใหญ่ตอนนี้นับว่าข้าได้สมความปรารถนาแล้ว อาจารย์ครับผอ.ฟู่หลันเต๋อแล้วครับ
ฟู่หลันเต๋อไปเจรจากับผู้สนับสนุนใหม่ ไม่มีเวลามาวิเคราะห์กลยุทธ์ก่อนลงสนาม พอปรับเปลี่ยนชุดให้ รายได้ค่าโฆษณาก็จะลดลงครึ่งหนึ่ง ฟู่หลันเต๋อหาว่าข้าเป็นคนยุยง เลยให้ข้ารับผิดชอบ
เว็บขอต้อนรับเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบที่ สิบเอ็ด ณ สนามกลางข้าคือสหายคนเดิมของท่านเตาเตาวันนี้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์จะปะทะกับโรงเรียนอัคคีโชติเรามาปรบมือกันอย่างอบอุ่นต้อนรับทั้งสองทีมเข้าสู่สนามกันเถอะ ก่อนหน้าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เอาชนะโรงเรียนเกราะคชสารซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนห้ามหาธาตุถ้าพวกเขาเอาชนะโรงเรียนอัคคีโชติได้อีกลำดับพวกเขาก็จะเลื่อนขึ้นไปอีกหนึ่งลำดับ ตั้งแต่แข่งขันมาโรงเรียนอัคคีโชติก็ยังไม่เคยพ่ายแพ้เช่นกันสองทีมนี้ใครจะรักษาสถิติไม่เคยแพ้ใครไว้ได้เรามาตั้งตารอชมกันเถอะ ก่อนจะเริ่มการแข่งขันสนามนี้ตามกติกาเดิมมาดูข้อมูลสมาชิกและตำแหน่งผู้ประลองทั้งสองทีมกันก่อน โรงเรียนอัคคีโชติมีธาตุไฟเป็นหลักอีกทั้งโดดเด่นเรื่องการจู่โจมสายโจมตีธาตุไฟทั้งสองคนประมาทไม่ได้ โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ยังคงใช้การป้องกันเหมือนตอนลงสนามแรกไม่รู้ว่าครั้งนี้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์จะรับมืออัคคีโชติยังไง เรามาดูข้อมูลสมาชิกของแต่ละทีมกันค่ะ
อัคคีโชติปะทะสื่อไหลเคอร์
การประลองรอบคัดเลือกรอบที่สิบเอ็ดจะเริ่มนับถอยหลังสาม สอง หนึ่งเริ่มได้
อย่าจารสายควบคุม หากว่าไม่ใช่สายพืชก็อาจจะมีโอกาสได้ชนะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้
งั้นคอยดูกันแล้วกัน ถึงจะพูดแบบนี้ แต่ไม่รู้ว่าเสี่ยวซานจะว่ายังไง
ทักษะที่หนึ่งเส้นไหลประกายไฟ
เป็นทีมที่เข้าขารู้ใจกันมากการประลองเพิ่งจะเริ่มต้นพวกเขาก็สร้างจุดแข็งของตัวเองได้ครบด้าน